ไอเดียทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียทูเดย์ บาย เฮฟเล่
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่ Functionality for You
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Ideas Today by h e f e l e ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้รายการ Ideas Today by h e f e l e พาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับการสไตล์ไซโนโปรตุเกสที่โรงแรม Centara Grand Beach Resort Phuket ค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนก็ไปชมเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับ สถาปัตยกรรมในสไตล์ชิโนโปรตุกีสนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดเคยได้แวะเวียนไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต เมืองธรรมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นไข่มุกอันดามันแล้วล่ะก็ จะได้เห็นภาพของอาคารบ้านเรือนที่เป็นสไตล์นี้หลงเหลืออยู่ให้เห็นครับ สังเกตง่ายๆก็คือ จะมีลักษณะเป็นอาคารรูปทรงโค้ง มีลูกเล่นลวดลายและกลิ่นไอแบบตะวันตกผสมอยู่ เพราะเป็นการนำเอาสถาปัตยกรรมของจีนกับโปรตุเกสมาผสมผสานกัน ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โน่นนะครับแต่คนที่นี่เขาก็ยังรักษาไว้เพราะเป็นจุดเด่นและเอกลักษณ์ที่สืบทอดของความเป็นภูเก็ตได้ดีอย่างหนึ่งเลยล่ะครับ
โรงแรม Centara Grand Beach Resort Phuket เนี่ยนะครับห้องพักของเราก็มีทั้งหมด 262 ห้องนะครับอาคารละ4ชั้นมีทั้งหมด 9 อาคารนะครับซึ่งห้องทุกห้องก็จะมองเห็นวิวทะเลนะครับก็คือถ้าดูจากตัวอาคารสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็คือเราเรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับซึ่งถ้าเรามีโอกาสเข้าไปในเมืองภูเก็ตเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายๆถนนทีเดียวที่มีตัวอาคารคล้ายๆกับตัวอาคารของโรงแรมนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้โทนสีที่เป็น สีชมพูนะครับดูแล้วสบายตา ถ้ามาพักที่โรงแรม Centara Grand Beach Resort Phuket นะครับแน่นอนคุณก็จะได้บรรยากาศของการมาพักผ่อนริมทะเลจริงๆนะครับ
คุณผู้ชมคะการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ติดกับชายหาดเป็นสิ่งที่เราควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ วัสดุนั้นต้องมาจากทองเหลืองหรือเป็น brass stainless steel 304 หรือเป็นเคลือบ PVD และที่สำคัญที่สุดเป็น Marine Proof ด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชม ที่พักที่ติดริมทะเลนั้นมีปัจจัยสำคัญมากมายที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆภายในที่พักเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรนะครับ หลักๆแล้วที่พบบ่อยก็มี 3 ข้อด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเจ้าแสงแดดที่ร้อนระอุของบ้านเรา 2. ไอฝนละอองน้ำหรือไอความเค็มของน้ำทะเลที่มาคอยกัดกร่อน และ 3 คือการเลือกซื้ออุปกรณ์มาใช้งานโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีเสียก่อนนะครับ นี่แหละครับศัตรูตัวร้ายที่เราต้องระวังให้ดีนะครับ
ที่ Centara Grand Beach Resort Phuket แห่งนี้จะมีการตกแต่งเป็นบานเลื่อนที่สามารถจะเปิดกว้างเพื่อสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและวิวของทะเลแห่งภูเก็ตนี้นะคะ
บานเลื่อนที่ทะลุกัน2ด้านแบบนี้ ส่วนสำคัญก็อยู่ที่การออกแบบและอุปกรณ์ที่ดีนะครับ เพราะถ้าออกแบบไม่ดีจะทำให้ห้องดูไม่โปร่ง ไม่สบาย อากาศถ่ายเทไม่สะดวก รวมไปถึงการเลือกชุดอุปกรณ์รางเลื่อน ก็ควรเลือกแบบที่ทำมาจากสแตนเลสสตีลนะครับ เพราะมีความแข็งแรงคงทนค่อนข้างสูง รับน้ำหนักได้มาก บางรุ่นสามารถรับน้ำหนักหน้าบานได้ถึง 500 กิโลกรัม โดยที่เราไม่ต้องออกแรงเลื่อนมากเลยล่ะครับ และหากเลือกแบบที่มีสารเคลือบกันสนิมด้วยแล้วก็จะสามารถป้องกันแสงแดดและละอองความเค็มของน้ำทะเลได้ดีอีกด้วยล่ะครับ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ อุปกรณ์เหล่านี้จะมีผิวเรียบและมีความมันวาวมากกว่าปกตินะครับ ส่วนมากจะเป็นสีเงินและติดตั้งโดยซ่อนรางเข้ากับผนังหรือเพดาน เพื่อช่วยป้องกันแสงแดดและละอองความเค็มที่มาเกาะจับได้ดีอีกด้วยล่ะครับ และหากคุณผู้ชมเลือกรางเลื่อนที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมและการใช้งาน รับรองว่าอายุการใช้งานของชุดอุปกรณ์รางเลื่อนในที่พักอาศัยของคุณผู้ชม จะไม่ผุกร่อนชำรุดก่อนเวลาอันควร สวยทนนานตามที่เราต้องการแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้เวลาของ Ideas Today by h e f e l e หมดลงเลยนะคะ พบกันใหม่ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่ม ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้ก็วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ